คือพูดง่ายๆก็คือในร่างกายเรานี่แหละ ส่วนไหนที่เป็นอาโปธาตุ ลักษณะที่ท่านอธิบายอวัยวะน้อยใหญ่ในร่างกายเรานี่แหละน้ำเลือดน้ำหนองน้ำข้นน้ำลาย น้ำเสมหะนี่ประเภทนี้เป็นหมดเลยน้ำไขข้อน้ำมูด น้ำเลือด อ่ะขอให้เข้าใจเนาะนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของ ส่วนประกอบของสรรพังกายที่ เรียกว่าอาโปที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเรานั่นเอง มาดูข้อคอ กสิณอาโปหรืออารามณอาโป ก็คือน้ำที่เป็นนิมิตทั้งปวงได้แก่ มีในบริกรรมนิมิต มีในบริกรรมนิมิต อุคหานิมิตและปฏิฆาคนิมิต นะอันนี้ อาโป คือน้ำที่เป็นอารมณ์ของกสิณน้ำนั่นเอง ในสมัยโบราณสมัยพุทธกาลเนาะพวกฤาษีชีไพรพวกโยคีนะพูด แสวงหาความพ้นทุกข์ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย นะท่านจะ ใช้น้ำนี่แหละ บริกรรม เรียกว่า กสิณน้ำ หรือกสิณอาโป นะพิสูจน์ในสมัยพุทธกาลก็ใช้น้ำนี่แหละ นะ ท่านก็จะเอาน้ำใส่บาตร ใส่บาตรให้เต็มพอปากบาตร แล้วก็ตั้งไว้ต่อหน้า แล้วก็ท่านก็นั่งขัดสมาธิแล้วก็เพ่งดูน้ำ นะ เพ่งจนมากขึ้นมากขึ้นจน นิมิตติดตา นิมิตคือนิมิตอาโปนั่นแหละคือน้ำแหละติดตา นะหลับตาก็เห็นน้ำก็เห็นน้ำมือตาก็เห็นน้ำกสิณน้ำนะ ท่านก็จะใช้นิมิตตัวนี้นะ เป็นบริกรรม นะ ท่านจะใช้บริกรรมคำว่าอาโปกสินังอาโปกสินัง ก็คือคำบริกรรมของ ผู้ที่เป็นโยคีนะผู้ที่ นักประพฤติด้านของ สมถะภาวนา ใช้กสิณลมกสิณไฟ ขออภัยกสิณน้ำนะ เพ่งมากขึ้นมากขึ้นจนกสิณติดตานะ จนเกิดเป็นนิมิตนะ เรียกว่าอุคหานิมิต นะจากน้ำนะก็จะ นิมิตกายเป็นสิ่ง เรียกว่าเป็นกสิณลมกสิณน้ำ นะ ก็จะเป็น อุคคหนิมิตจนเข้าถึงปฏิคาหนิมิต เจริญมากขึ้นมากขึ้นก็ เข้าถึงฌาน นะ ขั้นอุคคหนิมิตเนี่ยขั้นถึงฌานแล้ว อย่างนี้ท่านเรียกว่าอารามณะอาโปหรือกสิณอาโปคือใช้น้ำเนี่ยเป็นอารมณ์ของกสิณ อารมณ์เป็นอารมณ์ของกสิณลมกสิณน้ำขออภัย นะ อันนี้ในสมัยพุทธกาลก็ทำกันอยู่แล้วฤาษีชีไพรหรือว่านักบวชนอกพุทธศาสนาก็ทำแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลก็ทำ เนี่ยก็ใช้น้ำใส่บาตรนั่นแหละก็นั่ง บริกรรมเพ่งน้ำ นะอาโปกสินังอาโปกสินัง จนเกิดนิมิตนะ อุคคหนิมิตและเข้าสู่ปฏิคาคนิมิตนะจนได้ฌาน นะนี่คืออาโปในส่วนของกสิณอาโปนะครับ เอามาดูข้องอนะปกติอาโปหรือสมมติอาโปก็คือน้ำปกติที่สมมติ นะเรียกกันว่าน้ำได้แก่ น้ำใส นะน้ำดื่มน้ำอาบน้ำบ่อน้ำคลอง น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำมูลแม่น้ำโขง อะไรก็ว่าไป อันนี้คือปกติอาโปหรือสมมติอาโป นะ เป็นอาโปหรือเป็นธาตุน้ำ ที่สมมติ กันขึ้นมาของชาวโลก นี่ ชาวโลกสมมติว่านี่คือน้ำ นี่คือแม่น้ำนี่คือน้ำเราดื่มน้ำเรากินน้ำเราอาบน้ำ น้ำแข็งน้ำไม่แข็ง น้ำบ่อน้ำคลอง เป็นสมมุติทั้งนั้น นะคือสมมุติอาโป สมมุติก็คือไม่จริง ไม่จริงในที่นี้หมายถึงไม่จริงตาม ตัวสภาวะธรรมนะไม่จริงตามปรมัตถธรรม แต่จริงไหมจริงจริงตามโวหารของทางโลกต้องบอกอย่างนี้ ยังแยกกันไปสองส่วนนะ น้ำมีจริงแบบ โวหารของทางโลกเรียกว่าสมมุติอาโป เนี่ยเราจะเรียกว่าดื่มน้ำกินน้ำดื่มน้ำหรือว่าอาบน้ำน้ำคลองน้ำบาดาลน้ำแข็งน้ำไม่แข็งอะไรก็ว่าไปนั่นคือส่วนของ ปกติอาโปนะครับ นะ ท่านบอกว่าอาโปนี้เป็นรูปธาตุที่ เป็นเครื่องสมาน ให้วัตถุนั้นเกาะเกี่ยวกัน ให้วัตถุรูปทั้งหลายนั้นเกาะเกี่ยวกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อน นะ ให้รวมกันอยู่ได้ ไม่กระจัดกระจายไปไหนไม่กระจัดกระจายไปไหนถ้าไม่มีอาโป มันก็ ไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็จะกระจัดกระจาย นะ อย่างเช่น ใครเห็น รวงผึ้งมั่ง รวงผึ้งเนี่ยนะถ้าเป็นชนบทเนาะนะ ตอนผมสมัยเด็กผมก็เคยตีผึ้ง ไอ้รวงผึ้งไอ้ตรงที่หัวผึ้งมันจะมีน้ำหวาน น้ำหวานไอ้ตัวข้างล่างอ่ะเขาเรียกว่ารวงผึ้งมันจะไม่มีน้ำหวานมันจะเป็นลูกอ่อนของผึ้ง นะ คนโบราณเนี่ยที่เป็นสมุนไพรที่ทำยาสมุนไพรเขาจะใช้ รวงผึ้ง ที่คั้นเอาน้ำออกแล้วเอาน้ำหวานนี่ไว้ต่างหากส่วนที่เป็น รวงผึ้งที่เป็นเศษเป็นก้อนๆนะ ที่เป็นรวงผึ้งเป็นก้อนๆไอ้ตรงนี้แหละเขาจะทำเป็นยาลูกกลอน เอารวงผึ้งที่คั้นน้ำบดแล้วน้ำหวานบดแล้วเนี่ยเอาตรงนี้แหละส่วนตรงนี้แหละมาทำเป็นยาลูกกลอน ยาลูกกลอนจะเป็นยาแก้ นะ ปวดท้องนะหรือว่ายาแก้ นะคลายเส้น หรือว่าแก้ปวดแก้เมื่อยล้าเนี่ยถ้าสมุนไพรแบบไทยๆเนาะนะ สมุนไพรแบบไทยๆก็จะเป็นอย่างนั้นจะใช้ เป็นยาลูกกลอน นะท่านบอกว่ายาลูกกลอนเนี่ยที่เป็นก้อนๆก้อนๆนั่นเนี่ย มันไม่แตกสลายออกจากกันมันไม่กระจัดกระจายก็เป็นหน้าที่ของอาโปธาตุที่มันเกาะกลุ่ม ทำให้เป็นก้อน ทำให้เป็นรูปทรงต่างๆ นะ นี่คือส่วนของอาโปธาตุทำหน้าที่อย่างนั้น นะท่านกล่าวว่าถ้าอาโปธาตุมีน้อย มันก็จะทำให้หลุดลุ่ย นะ หลุดลุ่ยออกจากกัน นะเห็นก้อนดินไหมก้อนดินน่ะ ก้อนดินที่มันแห้งน่ะ ที่มันแห้งแล้วมันสามารถที่จะทำให้เป็นก้อนได้นะ มันก็จะหลุดลุ่ยไม่เป็นก้อนเพราะอาโปมันน้อย อาโปธาตุน้อย นะถ้าอาโปธาตุพอดีพอดีนี่ สมดุลกันกับธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มันก็จะเป็นก้อน อย่างต้นเสา ต้นเสา <coughs> สมัยโบราณ ที่ชาวบ้านเขา เทต้นเสาเพื่อจะทำเป็นที่ ที่ทำเป็นเตาเนาะนะเตาทำอาหารนะเป็นที่ตั้งหม้อ หม้อเครื่องปรุงอาหารเขาจะใช้ต้นเสา ต้นเสาเนี่ยก็ทำจากดิน ปั้นเป็นก้อนๆนะแล้วก็จะมาตั้ง นะวางเป็นที่เอาหม้อตั้งนะ ถ้าเด็กรุ่นสมัยทุกวันก็คงไม่รู้เนาะนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยชนบทเขาจะใช้อย่างนั้นแต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วนะคงหาดูไม่ได้แล้วนะ ก็คงจะใช้แบบเตาแก๊สหมดแล้ว ในสมัยโบราณแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเป็นเด็กก็เห็น นะ ใช้ดินเนี่ยดินเหนียวนะ หล่อเป็นก้อนเป็นแท่งๆเนี่ยก็ เป็นก้อนแล้วมาตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็ทำเป็น เรียกว่า เตาแบบเคลื่อนที่หรือเตาแบบง่ายๆ นะก็ใช้ดินนี่แหละ ดินที่เหนียวปั้นเป็นก้อน นะพอตากแห้งก็ทำให้ ดินนั้นแข็งเป็นก้อนแล้วก็ ใช้งานได้นะเป็นที่ตั้งให้ วาง หม้อปรุงอาหาร นะ หรือลูกดินที่เด็กชนบทก็ทำกันเนาะนะลูกยางกระติกเนี่ย ดินเหนียวเหมือนกันดินเหนียวที่เขา มาทำเป็นก้อนเล็กๆนะ ปั่นให้เป็นก้อนเล็กๆแล้วก็เป็นก้อนแล้วก็ตากแห้ง ก็เป็นก้อน อันนั้นคืออาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุมันสมดุลกัน แต่ถ้าไม่สมดุลก็คืออาโปธาตุมันน้อยดินแห้งมันจะไม่เป็นก้อน นะ แต่ถ้าอาโปธาตุมันมากไปมันก็จะเหลวนะทีเนี้ยมันก็จะหลั่งไหล อย่างปูนเนี่ยถ้าปูนที่ใส่น้ำมากเนี่ยปูนเทคอนกรีตเนี่ย มันจะไม่เป็นก้อนนะมันจะไหล เหลวเรียกว่าปูนเหลว อันนี้อาโปธาตุมันมากมันไม่สมดุลกับ ปฐวีธาตุคือธาตุดินไม่สมดุลกับ วายโยและก็เตโช นะเพราะฉะนั้นอาโปธาตุจะเกิด อยู่กับรูปทุกชนิดเลย ที่มีวิญญาณคลองและไม่มีวิญญาณคลอง นะอันนี้ก็พอเข้าใจนะครับก็พอเข้าใจ อ่ะโอ ก็ไม่มีอะไรอาโปธาตุก็ นะประมาณแค่นี้นะครับ ก็ขอให้เข้าใจว่ารูปทั้งสี่เนี่ย ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุนั้น เป็นมหาภูตรูปที่ใหญ่ มองเห็นชัด เกิดด้วยกันดับพร้อมกัน อิงอาศัยกัน มหาภูตรูปสี่ยังเป็นที่ตั้งให้เกิด รูปทั้งสี่อีกอย่างคือ วัณณะ วัณณะคือสี คันธะคือกลิ่น รสะคือรสโอชาคือ ถ้าพูดสมัยปัจจุบันก็คือ สารอาหาร นะ โอชะเนี่ยถ้าพูดแบบปัจจุบันก็คือพวกโปรตีนวิตามินสารอาหารแร่ธาตุ โซเดียม อะไรเนี่ยสารพวกนี้ถ้าเป็น ภาษาปัจจุบันนะเขาจะใช้แบบนั้น สายวิทยาศาสตร์ โอชานั้นเป็นภาษาแบบ ดั้งเดิมเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้นเป็นที่ตั้งให้เกิดโอชา นะเป็นที่ตั้งให้เกิดรสะ คือรสเป็นที่ตั้งให้เกิดคันธะคือกลิ่น เป็นที่ตั้งให้เกิดวัณณะคือสี นี่ เรียกว่าอวินุภูตรูป8รูปที่แยกออกจากกันไม่ได้ เนี่ยในร่างกายเราเนี่ยทุกอย่างมีหมดเลย ปฐวีอาโปเตโชวายโยและมี วัณณะคันธะรสะโอชา นะครับ ก็พอเข้าใจนะครับ ครับคืนนี้ก็พอสมควรนะครับ ใครไม่เข้าใจอะไร ถามได้นะครับ เพราะว่าการศึกษาอภิธรรม ต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจมันก็ไม่เกิดความรู้ ไม่เกิดปัญญา นะครับ นะ ศึกษาบ่อยๆฟังบ่อยๆทำให้เกิดปัญญาคือเกิดความรู้ นะ ถ้าไม่ฟังบ่อยไม่ศึกษาบ่อยมันก็ลืม ไม่เกิดความรู้ นะเรื่องของปรมัตถธรรมเรื่องของอภิธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เป็นวิชาการต้องบอกอย่างนั้น เป็น คำสอนพระพุทธเจ้าที่เน้นไปทางวิชาการ วิชาการที่มีจริงอยู่จริงของจริง เป็นเหตุเป็นผลต่อกัน เป็นเหตุเป็นปัจจัยต่อกัน นะ ที่มีจริงอยู่จริงของจริงไม่ใช่ตัวไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล จิตนั้นเป็นของเป็นบุคคลไหมไม่ใช่ เจตสิกเป็นบุคคลไหมไม่ใช่ รูปเป็นบุคคลไหมไม่ใช่ เนี่ยพวกนี้เป็น ปรมัตถธรรม นะปรมัตถธรรมคือธรรมะที่ไม่บิดพลิ้วไม่แปรผันไม่วิปริต เช่นตัวสภาวะของอาโปเนี่ยมันเป็นปรมัตถธรรมตัวไหน ไอ้ตัวลักษณะของปรมัตถธรรมของอาโปธาตุก็คือมันซึมซาบ มันหลั่งไหลมันเกาะกุม มันทำหน้าที่อย่างนี้ยังไงก็อย่างนั้นเลย ถึงไม่มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติมันก็มีของมันอยู่นี้อาโปธาตุแต่เราไม่รู้ใช่ไหม เพราะ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าอาโปธาตุนั้นมันมีลักษณะอย่างไง เราไม่รู้ เรารู้ ก็เพราะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นี่แหละคือลักษณะของตัวสภาวะปรมัตถธรรมของอาโปธาตุ มันถึงได้เขาจึงได้ชื่อว่าท่านถึงบอกว่ามันไม่วิปริตไม่แปรผันไง มันไม่วิปริตไม่แปรผัน มันทรงสภาพของมันอยู่อย่างนั้น เป็นธาตุที่ทรงสภาพอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอด นี่ ท่านจึงได้เรียกว่าปรมัตถธรรม นี่ ปฐวีอ่ะปฐวีมันก็ทรงของมันมันคือความแข็งและความอ่อน นะ จะเนิ่นนานไปแสน ชาติ ล้านปี 2,000 ล้านปี 3,000 ล้านปีตัวสภาวะมันก็ยังคงเดิม วันเวลาไม่ทำให้ปฐวีธาตุนั้นคลายจาก ลักษณะของความแข็งและความอ่อนเลย นี่ตัวลักษณะของปรมัตถธรรมเป็นอย่างนั้น เตโชอ่ะเตโชก็เหมือนกัน เนี่ย ความร้อนเนี่ย ความร้อนและความเย็นด้วยนะ คือร้อนน้อย ภาษาไทยเรียกว่าเย็น ร้อนมากก็คือร้อนมากร้อนน้อยก็คือเย็นนั่นแหละเตโชธาตุมันก็คงลักษณะอยู่ไงอย่างนั้น นะ มันก็ร้อนมันก็เย็นของมันอยู่อย่างนั้น มันไม่วิปริตไม่แปรผัน ทรงสภาพ ของธาตุเตโชไว้ตลอด วายโยก็เหมือนกัน มันก็ทรงสภาพไหลกับกระพือ ทรงสภาพกระพือ ทรงสภาพไหว อยู่อย่างนั้นตลอด นี่ลักษณะของตัวปรมัตถธรรม ของมหาภูตรูปสี่ จะเห็นว่ามีใครบัญชาการให้มันไหลไหม จะเห็นว่าใครบัญชาการให้มัน เกาะกลุ่มไหม จะเห็นว่าใครบัญชาการให้มันแข็งให้มันอ่อนตลอดไหม ไม่เลย มันไม่ได้เป็นไปดังใจที่เราปรารถนาให้มันอ่อนตลอดไปให้มันแข็งตลอดไป หรือให้มันเอิบอาบตลอดไปให้มันไหลตลอด ให้มันเกาะกลุ่มอยู่ตลอด เราไปบังคับบัญชามันได้ไหม เปล่าเลยไม่มีใครจะทำได้เลย แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำไม่ได้ นะนี่แหละท่านได้บอกว่านี่แหละคือตัวปรมัตถธรรมตัวจริงของจริงอยู่จริงเป็นธรรมะโดยแท้เป็นธรรมะโดยปรมัตถ์ ไม่แปรผันไม่วิปริตไม่เปลี่ยนแปลงยังไงก็อย่างนั้นทรงสภาพธรรมไว้ตลอด นะ ไม่เหมือนธรรมะอย่างอื่นนะ แล้วธรรมะอย่างอื่นนี่เป็นบัญญัติธรรมนี่ มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ตัวสภาวะปรมัตถธรรมเนี่ยมันก็ลักษณะอยู่อย่างนี้ แต่มันก็อยู่ลักษณะที่เกิดดับเหมือนกัน เกิดดับ นะเกิดดับแต่มันก็ไม่ยังคงสภาพไว้ตลอด นะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ค่ำคืนนี้ก็พอสมควรเนาะนะ ใครมีคำถามอะไรไหมครับนะ ขออภัยหน้าที่บรรยายจนจบก็ค่อยมา อ่านคำถาม ใครเอ่ยคนนี้ สาธุค่ะ ไม่มีคำถามเนาะโมทนาสาธุนะครับ สวัสดีครับท่าน <laughs> ใครเอ่ย